สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวธาตุไฟ เป็นคลิปแรนดอมนะคะ ในหัวข้อที่ว่าที่เขาเงียบไปนิ่งไปเนี่ย เราจบกันไปแล้วใช่ไหมนะคะธาตุไฟก็คือราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนู อันนี้หมอมิณอ่านทางโหราศาสตร์ไทย วันที่หมอก็พิมพ์ใต้คลิปนี้นะคะ ดวงที่วางอยู่ตรงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ มันคงไม่สามารถตรงกับทุกท่านได้ ดูเป็นแนวทางจะดีที่สุด ให้อ่านสลับกันได้ด้วยมารับชมรับฟังกันเลยค่ะ ในหัวข้อนี้นะ ใบแรกของคุณเลย The Wheel นะคะ The Wheel of Fortune ความหมายมันลงตัวนะคะ ชาวธาตุไฟ ถ้าคนที่คุณนิ่งเงียบไปเนี่ย เราจบกันไปแล้วใช่ไหม วิวก็คือโชคชะตา บุญธรรมกรรมแต่ง ถ้าบุญวาสนาหรือบุญกรรมยังไม่หมดจากกัน มันก็ต้องโคจรมาเจอกัน แต่ถ้ามันจบแล้ว มันสิ้นสุด ถ้าเราไม่ใช่ มันก็ต้องหมุนนะ เพราะว่ากงล้อมันหมุนไปเรื่อยๆ คือหมุนไปวันข้างหน้านะคะ ตรงนี้ ถามว่าเป็นยังไงที่เงียบนิ่งไปเนี่ย หมอมินว่าการที่บางคนเขาเงียบนิ่งไปเนี่ย อันนี้ The Hermit นะคะ มีแสงตะเกียงนำทาง เขานึกนะ เขานึกถึงเรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวเดิมๆกับคุณอยู่2ถ้วยไหมคะ เขายังคิดถึงคุณอยู่ นะคะ ตรงนี้8ถ้วยนะคะ ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง อาจจะมีความรู้สึกที่เราคิดว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์ เขาเป็นคนที่มีทางเลือกตัวเลือก เป็นคนมีคนคุยคนจีบคนแอลเยอะหรือเปล่าที่ผ่านมานะคะ ความสัมพันธ์นี้ คุณอาจจะเสียใจหรือเจ็บปวดสามดาบเป็นรักสามเศร้าได้ พูดจาทิ่มแทงใจกันได้นะคะ ตรงนี้ The World เนาะ หมายถึงว่าคุณอยากได้ความรัก ความอบอุ่นและความเติมเต็มนะคะ ความเขียวขจีหมายถึงความรักที่เขาเรียกว่าใส่ใจกันก็ได้นะคะ มันอาจจะเป็นการสิ้นสุดของบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้เราได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ นะคะ8ไม้เท้า ขออภัยค่ะ8เหรียญความรักนี้คุณอยากได้ความรักที่ใส่ใจสม่ำเสมอดูแลกันนะคะ8ไม้เท้านะคะ เป็นการสื่อสารเป็นการพูดปัดการคุยนะ เดี๋ยวหมอขอดูที่ผ่านมานิดนึง2ไม้เท้า คุณอาจจะเคยรอคนเก่าคนไกลหรือคนที่ห่างไปก็ได้ มาดูกันนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะอธิษฐานขอพรอะไรไว้นะตรงนี้นะควีนถือถ้วย บางท่านนะคะ อาจจะคุยกับธาตุน้ำเนาะกรกฎมีนพิจิกนะคะ มี1ถ้วย มีควีนถือถ้วย นะคะ แล้วก็เดมิจิเชียนนะคะ ช่วงนี้ชาวธาตุไฟมีเซนส์มีลางสังหรณ์เนาะ แล้วก็ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ คนไกลคนต่างชาติก็ได้นะคะ แล้วก็ Hermit ชกันลัคนากันธาตุไฟเมษสิงหโนนะ King เหรียญนะคะธาตุดินกันพฤษภมังกร7ดาบ ธาตุลมตุลกุมเมถุน2ดาบนะคะ7ถ้วย6ดาบ จัติกชาตุลลัคนาตุล สองไม้เท้า Temperance ธนูลัคนาธนูสี่ดาบนะคะ Emperor ราศีเมษลัคนาเมษต่างชาติก็ได้นะคะ แล้วก็10ไม้เท้าแล้วก็9เหรียญที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้สึกว่าใครคนใดคนหนึ่งเขาไม่ได้ใส่ใจเรา เพราะว่าเขาอาจจะไปโฟกัสแต่เรื่องเงินเรื่องงานนะคะหน้าที่การงานโตความรับผิดชอบสูง หรือเขาเป็นคนที่ เหมือนโลกส่วนตัวสูงก็ได้นะคะ แล้วก็โฟกัสแต่เรื่องเงินเรื่องงาน ส่วนความรักเขาก็คิดถึงแต่ว่าเขาอาจจะไม่มีเวลาให้หรือเขาไม่ได้ใส่ใจเรา นะคะประการแรกหมอจะอ่านไพ่ทุกใบที่ออกมา ประการที่2เนี่ยอันนี้นะ ถ้าไพ่นี้ขึ้นมากระจุกรวมตัวกันแปลว่านะคะ อารมณ์เหวี่ยงที่ผ่านมา วีนใส่กันคุยกันไม่รู้เรื่องทัศนคติไม่เคยตรงกัน มีแฟนเหมือนมีคู่แข่งได้ด้วยนะคะ ช่วงเวลาที่มีความสุขมันก็มีแต่ช่วงเวลาที่คุยกันไม่รู้เรื่องบางอย่างมันก็มีนะคะความรักอาจจะแตกต่างกันสำหรับบางท่านหนึ่งอายุก็ได้ ทัศนคติ ความคิดความอ่าน ความห่างไกลต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะ ตรงนี้แต่ถ้าเป็น ความรักที่ขัดแย้งไม่เข้าใจหมอมินแนะนำต้องปรับต้องจูนนะคะ แต่ถ้าคุณเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียวปรับอยู่ฝ่ายเดียวอีกคนนึงเอาแต่โกรธเอาแต่โกรธานะคะเอาแต่ คำพูดที่ทิ่มแทงใจเราพูดไม่ดีอย่างเงี้ยไม่มีใครอยู่ได้แล้วค่ะตรงนี้ และความรักอีกแบบนึงเห็นไหมคะเจ็ดถ้วยเนี่ยเด่นเลยเด่นเรื่องโอ้เขาไม่มีสถานะให้เราเหมือนเขาเจ้าชู้เหมือนเขารู้สึกว่าเขามีอะไรแอบแฝง นะคะ ตรงนี้นะ บางคนเขาก็นิ่งหายไปเฉยเลย หรือคุณคุยกับคนคนนี้คุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้จริงจังกับเราเขาไม่ค่อยชัดเจนคุณอยากได้ความรักความยุติธรรม หรือความเท่าเทียมหรือ เรารู้สึกว่าทำไมยิ่งคุยมันเหมือนยิ่งไกลออกไป คุณเลย move on จากตรงนี้มาหรือเปล่านะบางคนก็เป็นความรักต่างชาติ นะตรงนี้เจอกันในสายออนไลน์ในสายกลุ่มเพื่อนกลุ่มงานได้ด้วยนะคะ บางคนมีอีโก้หนักด้วยมาดูกันค่ะคนที่เขาเงียบนิ่งไปเนี่ย เขาทำอะไรอยู่นะคะธาตุไฟ มาส่องดูกัน ใบแรก8ไม้เท้าเลย นะคะอันนี้8ไม้เท้าเดียวกันนะ ขอดูเพิ่มเติมนะคะ ควีนถือไม้เท้าคนนี้ค่อนข้างเก่งทำงานเก่งทำแต่งานทำกิจกรรมอย่างอื่นเยอะนะคะ คิงไนท์ถือไม้เท้านี่ก็เดินทางบ่อยใกล้ไกลเดินทางตลอดมีเวลาคุยกันน้อย มีคนอายุน้อยด้วยนะคะไนท์ถือถ้วยนะคะตรงนี้ Strength สิงห์ลัคนาสิงห์ เห็นไหมคะ5ไม้เท้าที่หมอพูดตะกี้บางคนไม่ได้เกี่ยวกับสามเศร้าพวกคุณคุยกันไม่รู้เรื่องชอบเอาชนะ แต่ถ้าไม่ใช่คุณก็แปลว่าเขานะคะที่เรารู้สึกโอ้ยเหนื่อยเหลือเกินเขาคุยไม่รู้เรื่องเอาแต่ใจอะไรประมาณนั้นนะคะ6ไม้เท้า The Empress นะคะ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎ The Hermit ชาวกันลัคนากัน5ถ้วยนะคะ ไพ่ใต้สำรับ1ถ้วย มาดูนะคะตรงนี้ หนึ่งนะ คนที่คุณคุยเนี่ยมีโอกาสนะคะเพื่อนๆนะถ้าคุณคุยกัน อยู่ทางไกลหมอมินว่าหนึ่งนะคะเขาเหมือนเขาทำงานเยอะทำงานมากโฟกัสแต่เรื่องเงินเรื่องงานหรือเดินทางบ่อย คุณอาจจะไม่ได้เงียบนิ่งนะคะแต่ว่ามันเหมือนว่าช่วงหลังๆนี้ไม่ได้ค่อยคุยกันเลย นะคะหมอมินว่าเขารู้สึกคิดถึงคุณอยู่นะเนี่ยไปแปดไม้เท้าขึ้นมาเลยหมอมินว่าคุณอาจจะได้คุยกลับมาคุยกันอีกแต่จะไปรอดหรือไม่รอดนะคะอันนั้นมันเป็นไพ่อนาคตแต่อันนี้ถ้าในหัวข้อว่าที่เงียบนิ่งไปแปลว่าจบไหมหมอว่าไม่จบมีโอกาสได้คุยกันนะคะตรงนี้นะสองคนที่มีปัญหาเนี่ยนะงัดข้อเนี่ยคือความขัดแย้งทัศนคติไม่ตรงกัน Hermit เนี่ยการที่เขาเงียบนิ่งเนี่ยมันเหมือนคนที่ไปคิดไปทบทวนอะไรหลายสิ่งหลายๆอย่าง อาจจะมีคนที่รู้สึกว่าโอ้ฉันก็ผิดเนาะฉันเป็นแบบนี้แต่จะพูดหรือเปล่าอันเนี้ยนะคะบางคนไม่พูดแต่บางคนรู้สึกผิดในใจหมอมินว่าเขาอยากคุยกับคุณอยู่นะคะไพ่ตรงนี้ แต่บางท่านถ้าคุณไปเจอใครที่เงียบนิ่งไปถ้าเขามีคนของเขาอันนี้เราต้องปล่อยเขาไปนะคะเนี่ยหมอมินว่าเขายังนึกถึงเรื่องราวเดิมๆเรื่องราวเก่าๆกับคุณอยู่ นะคะตรงนี้บางคนก็ ความรักหมอมินว่าถ้าเกิด ความรักที่ผ่านมาอาจจะยังไม่ได้เป็นแฟนกันแต่คุยไปคุณอาจจะคิดว่าเขามีคนคุยเยอะเราเลยถอยออกมาที่จริงหมอว่าเขาคิดถึงคุณอยู่ อยากคุยกับคุณนะคะตรงนี้นะคุณไป Empress ในใจเขาอะมาดูว่าเขาคิดยังไงกับคุณ นะคะ มาดูกันว่า ถอดข้อความก่อนเนาะถ้าเขาอยากบอกเขาอยากบอกอะไรคุณก่อนนะก่อนที่จะไปถอดใจดูนะคะ ที่เงียบนิ่งไปเนี่ยคืออะไรHermit Hermit <laughs> นะคะเดียวกันการที่เขาเงียบนิ่งเขาคิดหรือเขาทบทวนอะไรบางอย่างก็ได้นะคะขอ clarify เพิ่มเติมนะ5เหรียญนะตอนนี้หมอมินว่าเขาอาจจะรู้สึกน้อยใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคุณก็ได้นะน้อยใจนะในความรู้สึกอะไรบางอย่างหรือรู้สึกโดดเดี่ยว หรือความรักมันรู้สึกว่ามันถอดใจรู้สึกว่าเรามีปัญหาแต่ขัดแย้งกันเลย เงียบนิ่งเพื่อทบทวนอะไรหลายอย่างดีกว่านะคะตรงนี้แต่ถามว่าคิดถึงไหม เห็นไหมถามว่าคิดถึงไหมนะคะสองถ้วยของหมอมา Two of Cups เขาก็นึกถึงคุณอยู่นะในกรณีนี้นะคะ คุณยังเป็น The Sun ของเขาเลยนะคะตรงนี้ แต่บางคนที่นิ่งเงียบไป นะช่วงนี้ที่ไม่มีเวลาคุณอาจจะเดินทางบ่อยนะคะทำงานเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอะไรบางสิ่งบางอย่าง ก็ได้นะคะตรงนี้นะ เนี่ยเขาอยากคุยกับคุณ นะใจลึกๆเสียดายอยู่นะแต่เนี้ยมีการปิดกั้นมีกำแพงปิดความรู้สึกกันไปหรือโดนบล็อกก็ได้นะคะตรงนี้ทีนี้หมอดูว่าเขาคิดยังไงคุณบ้างที่เขาอยากบอกคือเขายังคิดถึงคุณอยู่ นะคะตอนนี้นะเขาก็ถ้าเขาผิดอะไรเขาก็รู้สึกว่า เขาทำให้ถ้วยให้ความรักเนี่ยมันพังใจลึกๆก็อยากคุยกับคุณอยากเคลียร์กับคุณช่วงนี้อาจจะไม่มีเวลาให้คุณคุณยังอยู่ในใจเขาหรือถ้ามีปัญหาความไม่เข้าใจขัดแย้งกันที่นิ่งเงียบไปเนี่ยกลัวว่าคุยแล้วมันจะคุยไม่ได้คุยแล้วมันจะมีปัญหาอีกนะคะเงียบนิ่งไปสักพักเดี๋ยวจะติดต่อมา หมออ่านตามไพ่อะนะมาดูกันเขาอยากบอกอะไรคุณอยากคุยอะไรนะคะเรา มาถอดความในใจนะคะ เขาคิดและรู้สึกไงคุณบ้างนะคะในหัวข้อนี้นะ ใบแรก6ไม้เท้านะคะ คิงถ้วย อันนี้เป็นควีนถ้วยนะคะอยู่ตรงนี้ Queen of Cup เขาบอกว่าการที่ห่างคุณไป ทำไมเขายังตัดคุณไม่ขาดหรือคิดถึงคุณอยู่เพราะว่ามันเหมือนขาดบางสิ่งบางอย่างเห็นไหมคะพื้นดวงคุณมีควีนถือถ้วยของเขาเป็นคิงถ้วยก็แปลว่าคิดถึง บางอย่างที่ขาดหายนะคะ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎนะ บางคนความรักอยู่ไกลแต่เขาไม่ถอดใจหรอกค่ะถ้าพวกคุณรู้สึกดีนะคะใจเรายังมีให้กันเนี่ยนะคะมันไม่เป็นอุปสรรคหรอกเขาพร้อมที่จะเคียงบ่าเคียงไหล่กับคุณนะ คุณคือความอบอุ่นและเติมเต็มให้เขาได้เขาบอกเงี้ยนะคะ คิงถือดาบ นะคะ อันนี้เขาอยากจะชัดเจนอะไรบางอย่างกับคุณหรือถ้าที่ผ่านมาพูดตรงเกินไปแรงเกินไปเขาก็รู้แล้วว่าเขาพูดไม่ดีกับคุณก็ได้นะ หรือ Judgment มีคนอยากรื้อฟื้นเรื่องราวเดิมๆกับคุณหรือคนที่ตื่นรู้ ไพ่ที่ผ่านมาบางท่านคุยกันตรงเกินไปแรงเกินไปแต่สิ่งหนึ่งที่เขาอยากทำคือเขารู้แล้วว่าอยากมีคุณเป็นคู่นะคะชีวิตแต่ช่วงเวลาที่มีปัญหาเขาก็รู้แล้วมัน ถ้ารู้แล้วมันจะซอฟลงนะคะคำพูดนะเนาะนะคะ ตรงนี้ The World นะคะเมื่อตกตะกอนความคิดนะหนึ่งถ้วยอยากเริ่มต้นใหม่ นะคะ ตรงนี้นะที่ผ่านมาถ้าเขาไม่ได้มีปัญหาการเงินแปลว่ามีความรู้สึกว่าเขาทำให้คุณโดดเดี่ยวไหมหรือมีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจไหมนะคะเป็นคนขี้น้อยใจไหม คุณยังเป็นสิ่งดีๆนะคะของเขาอยู่ทำ balance นะคะความรักนี้เขายังมีเยื่อใยอยากกลับมาปรับเปลี่ยนบางอย่างเช่นหมอพูดไปแล้วถ้าคุณถือดาบใส่กันขัดแย้งมีปัญหานะคะเย็นชาเฉยเมยอะไรก็ตาม หมอมินว่าเขาอยากกลับมาปรับบางอย่างเพื่อคุณไม่มีคุณเขาก็รู้สึกโดดเดี่ยวอะรู้สึกเหงาเพราะคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขา นะคะตรงนี้คุณคือคู่ชีวิตคุณคือความอบอุ่นและเติมเต็ม ตรงนี้นะคะ อ่ะหมอมินไปต่อแล้วกันดู action นะคะความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไร ธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟอยากได้ความรักความอบอุ่นความเติมเต็ม10ถ้วยนะคะ มีใครส่องคุณอยู่หรือคุณส่องใครคะ สองไม้เท้านะคะ ความรักความผูกพันของพวกคุณยังมีแก่กันและกันนะ Emperor ความห่างไกล นะคะ ไม่เป็นอุปสรรคมีโอกาสได้เดินทางถ้าคุณไม่ได้เดินทางไกล แปลว่ามีคนเดินทางมา ความรักหมอฟิกไปที่คนไกลเนี่ยมีโอกาสได้ปรับความเข้าใจกันสูงนะคะ นะหรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับรถหรือคนที่คนไทยเราอยู่ต่างประเทศหรือคนต่างชาติได้ด้วย นะคะ Justice คุยกันด้วยเหตุผลความรักความสัมพันธ์จะถูก balance นะคะ เข้าใจกันมากขึ้น นะคะไพ่ตีคู่มา คุณอธิษฐานขอพรอะไรไว้ไหมจะปรับจะจูนกัน The Sun นะคะความสดใสกำลังมานะ Queen ถือไม้เท้า นะคะสิ่งที่คุณรอคอยมาว่าสิ้นสุดแล้วได้วนกลับมาคุยกันเคลียร์ปัญหาเคลียร์ใจบางสิ่งบางอย่างนะคะ นะ ได้พูดได้คุยเคลียร์ใจ นะคะตรงนี้มันขึ้นมาแบบนั้นนะคะ ไพ่ขึ้นมาแบบนี้นะคะหมอขอดูนางฟ้าให้ก่อนก่อนที่จะไปแนะนำสุดท้าย ไพ่ Oracle ว่ายังไง To Love นะคะSoulmate นะคะ ไพ่ Love Yourself First นะคะตรงนี้แล้วก็ ดูนะคะ เคมีตรงกันและ past life past life นี่สิ่งเก่าๆจะกลับมาวันที่เราไม่ได้ใส่ใจหรือบางสิ่งบางอย่างที่มันเคยขาดหายจะวนกลับมาให้ได้เริ่มต้นกันใหม่ นะคะตรงนี้แต่คุณไม่ได้ตามแล้วนะคุณไม่ได้ไปนั่งตามนั่งง้อนั่งอะไรแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวเขาก็คิดออกคิดได้คิดเป็น เริ่มคิดเป็นเพราะว่าเริ่มขาดบางอย่างเหมือนคุณขาดคุณไปนะคะ เขาก็คือ soulmate ของคุณหมอว่าจะกลับมาคราวนี้น่าจะมั่นคงกว่าเดิม ถ้าทะเลาะกันมีปัญหาน่าจะเกิดการเรียนรู้เวลาไม่มีกันและกันข้อดีและข้อเสียข้อดีมันมีเยอะ ถ้าเรื่องทะเลาะข้อเสียมันอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยเข้าใจกลับมาคราวนี้มันจะจูนกันได้นะคะหมอมินขอไพ่แนะนำสุดท้ายดีกว่า นะบางคนไปขอพรอะไรไว้หรือเปล่า ได้ Chariot 10เหรียญ1ถ้วยนะคะโอ้10ถ้วย King ถือไม้เท้า <laughs> โอ้นะคะคุณต้องทำใจบางคนถ้าช่วงนี้เจอคนที่มีเขางานเยอะเขาทำงานเก่งนะคะ ทำแต่งานหรือเดินทางบ่อยนะคะตรงนี้หมอมินว่าแต่ถ้าคนที่ทำงานเยอะทำงานเก่งคุณก็ต้อง balance คนที่ คุณคบด้วยส่วนเราก็ต้องเข้าใจเขาก็คืออยู่ระหว่างกลางดีกว่าการเริ่มต้นใหม่ที่อบอุ่นนะกว่าเดิม ตรงนี้นะคะเข้าใจกันมากขึ้นสำหรับบางท่านนะคะ <laughs> โอเค คนเดิมๆนะคะ คู่กันแล้วไม่แคล้วกัน คู่บุญคู่กันตัดกันไม่ขาดมันยังมีไพ่งัดข้อขึ้นมานะคะ หมอแนะนำว่าบางคน ความสุขมันก็มี แต่ปัญหาคือความไม่เข้าใจความขัดแย้ง เราต้องหันหน้ามาคุยกันแล้วนะคะ ว่าเอ๊ะ เรารักกันอยู่ไหม เราต้องการกันและกันไหม ถ้าต้องการเราต้องปรับต้องจูนนะคะ มอง ถ้ามันหมายถึงว่ามันไม่ได้ใช่เกี่ยวกับการนอกใจ หมายถึงความขัดแย้งความไม่เข้าใจนะคะ เราต้องความรักมันอยู่กับที่คนสองคน การปรับการจูนเข้าหากันคุณยังไปต่อได้ นะหมอมินว่ากลับมาคราวนี้มันจะอบอุ่นมากกว่าเดิม ขอบคุณมากมายค่ะชาวธาตุไฟ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดที่หมอมินทำคลิป แต่ถ้าดูดวงส่วนตัวนะคะ ID Line ของหมออยู่ใต้คลิปนี้ แอดไลน์นะคะทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ สวัสดีค่ะ